พี่น้องคลิปนี้ยายสิพามาคั้นหน่อไม้ส้ม อันสับแล้วมาแช่น้ำอยู่คืนหนึ่งเด้อพี่น้อง คืนหนึ่งมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง เฮาก็สิมาปั่นซาวปั้นน้ำมันออก ยายแช่คืนเดียว คืนเดียวมื้อเดียวเด้อพี่น้อง คนละคนเพิ่นก็เอาสองคืนเนาะ แล้วแต่คน หน่อไม้ถังหนึ่งยายก็สิใส่เกลือประมาณ 3 โป้งมือนี่ล่ะพี่น้อง
หน่อไม้ถังสีหนึ่ง
หน่อไม้ถังสีหนึ่งเด้อพี่น้อง บาดยายสิมาคั้น ยายเฮ็ดง่ายๆ ยายใส่แต่เกลือเด้ ใส่เกลือ เฮาคั้นอ่อนแล้ว เฮาก็เอาน้ำมาใส่ เพราะมันได้ไปเลี้ยงมันในขวดเนาะพี่น้อง
เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะ หน่อไม้ส้มยาย สูตรคือยาย แต่ผู้อื่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้คือกัน แต่ว่ายายเฮ็ดแบบนี้จ้ะ
ลางคนเพิ่นก็ใส่ข้าวสารเนาะพี่น้อง ยายบ่ใส่เด้
ยายใส่แต่เกลือ ชูรสก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง บัดยามไปแกงจั่งใส่จ้ะ ขาวดีดี หน่อไม้ส้มยายขาวดีดี
คั้นประมาณ 10 นาทีแหละพี่น้อง เฮาจั่งเอาให้มันอ่อนๆ ให้มันเข้าเกลือเนาะ บัดเฮาคั้นแล้ว เฮาก็เอาน้ำมาเพิ่ม บัดยายก็สิเพิ่มน้ำเด้อบัด น้ำเฮาซื้อกินนี่แหละ เฮาก็มาเพิ่มน้ำใส่ ใส่พอประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ใส่มันท่วมน้ำเนาะ บัดเฮาก็มาซาว ซาวพอดีกับตอนมันแหละพี่น้อง บัดยามเฮาเอาไปใส่ขวด เฮาก็เอาเรียงไว้ในขวด หน่อไม้ส้มเฮาจั่งบ่ดำบ่เน่าเนาะพี่น้อง
คันหน่อไม้ส้มมันน้ำบ่ท่วมมันสิดำ แม่นบ่
ดำเปื่อยพร้อมแล้วพี่น้อง คันน้ำบ่ท่วมมัน
เฮาต้องใส่ขวดแล้วก็เอาน้ำใส่มันเต็มจ้ะ หน่อไม้ส้มเฮาจั่งสิขาว อยู่ได้เป็นปีพู้นเด้อพี่น้อง เฮาเอามาแกงก็แซ่บคือเก่า
ยายคั้นแล้ว ยายก็มากรอกใส่ขวด เพื่อสิเต็มพี่น้อง อีกก็คนยากอยู่ โดนจักหน่อย ขวดใส่ขวด ขวดแล้วใส่ละ เฮาก็เติมน้ำลงพี่น้อง เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ให้มันเต็ม เฮาก็บีบขวดจักหน่อยนะพี่น้อง จั่งเต็มเร็ว จั่งสิลงทางใต้ น้ำเต็มขวดแล้วเฮาก็ปิดฝาพี่น้อง ปิดฝาให้แน่น อยู่ได้เป็นปีเด้พี่น้อง ยายเฮ็ดได้หลายยายเอาไปส่งแม่ค้าตลาดพี่น้อง บ่เน่าบ่เสียเด้ขวบปีก็บ่เป็นหยัง มาแกงมาออกจากขวดก็ขาวจนพูนคือเก่า ผู้ใดสิเฮ็ดตามก็เฮ็ดคือยายได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบยายนั่นล่ะ ให้ยายกรอกได้หลายแล้วเพิ่นขาวงามปานหยัง กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดตามยายก็เฮ็ดเด้อ อยู่ได้เป็นปี บ่เน่าบ่เสียเป็นแซ่บคือเก่าพี่น้องเทออกมาขาวจนพูน